โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวพายแบงค์ ชาวไลซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Free Fire ตามคำเรียกร้องของทุกๆคนนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยยังไม่ลงไปเล่นให้ดูนะครับหรือว่ายังไม่หนึ่งหนึ่งกับใครให้ดูนะครับเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ฝีมือของพี่เนี่ยมันกลับมาแบบเต็ม 100% แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเซตของพี่เนี่ยยังไม่เท่ยังไม่โดนใจแบบสาวๆนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีแค่แบบพวกเซตเก่าๆนะครับทุกคนและผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมเติมเพชรมาเท่าไหร่รู้ป่ะผมเติมมาทั้งหมดอะ3 ล้านบาทงงไม่ได้ซับด้วยนะไม่เชื่อใช่ไหม อ่ะผมจะให้ทุกคนดูเลยนะ เป็นไงชื่อคิงลูกยอด้วยเป็นไงครับงงมีทั้งหมด9,999,999เหมือนเพชรบักอ่ะผมเติมมา3 ล้านบาทอะทุกคนนะดูดิทุกคนผมมีเพชร9 ล้านเงิน 18,000งงวัดไอคิงทำได้ยังไงไม่ได้ตัดรูปด้วยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนครับเพชรผมหายเฮ้ยทำไมมีอยู่ 60,000 เพชรอ่ะเฮ้ยแต่ผมต้องโทรหา GM อาร์โต้แล้วเนี่ยดูดิเพชรผมหายเฉยเลยเฮ้ยผมเติมไป3 ล้านนะโห ไม่ได้ละผมต้องโทรหา GM ละฮัลโหล GM เนี่ยผมเติมไป3 ล้านบาทอ่ะทำไมมันมีแค่ 60,000 เพชรอ่ะเมื่อกี้ผมยังมี9 ล้านอยู่เลยอ่ะรีบดูให้ผมดูเลยนะชื่อว่าคิงลูกยอ เข้าใจปะอย่าให้กูไปถึงกาลีน่านะแค่นั้นแหละนะ bug นะทุกคนเจมบอกแล้วว่า bug นะครับก็วันนี้เราก็ใช้แค่60,000เพชรละกันนะครับทุกคนดูดิ60,000เพชรมันก็แบบใช้ไม่หมดแล้วอะโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปสุ่มเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะว่าดูเซตของผมดิเซตแบบโคตรกระโปกกระเปียกมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปดูตัวละครของผมก่อนนะครับผมมีตัวละครอะไรมั่งอ๋อมีตัวละครเยอะอยู่นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่มีแต่ตัวละครเก่าๆอะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาสุ่มเลยนะครับทุกคนสุ่มอะไรโอ้โหอันนี้หมัดแบบหมัดเทพด้วยดูดิมันแบบต่อยหลายทีด้วยคือผมจะใช้เพชรทั้งหมด 60,000 เพชรใช้ให้หมดนะครับทุกคนเวลาไป1-1กับใครหรือว่าไปเล่นลงแรงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เสียหน้าโซเยอร์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมอยากได้เซตนี้มากนะครับเพราะว่ามันสุดเท่อลังการงานสร้างมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเลยไปแล้วเมื่อกี้ ผมโทรหา GM แล้วด้วยนะอย่าให้ผม เสียหายนะ GM นะ GM อย่าให้กูต้องโทรอีกรอบ นานสงสัยอยากให้กูโทร โอ้โห นั่นไง ต้องโทรแล้วแหละนะฮัลโหลเจมมึงดูนี่เนี่ยกูเปิดได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมึงรีบเช็คไอดีกูเลยนะคิงลูกยอมัน bug เนี่ยเพชรก็ bug เปิดก็ bug เนี่ย โอ้โห โอ้โหสุดยอดเป็นไงครับ เป็นไงครับทุกคนได้พิมพ์เขียวมา1 อันเป็นไงถ้าผมไม่โทรมันคงแบบ bug ไปเรื่อยๆอ่ะ นั่นไงพอโทรปุ๊บมาปั๊บโอ้โห ทุกคนครับผมบอกเลยนะรีบไปหาเบอร์ GM นะสุ่มไม่ได้โทรนะ โอเคไปยาวๆเลยวันนี้ผมจะสุ่มอย่างเดียวนะครับผมขออนุญาตไม่เข้าไปเล่นให้ดูนะครับ ยังไม่ได้อีกได้หนึ่งละยังไม่อีก เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเดี๋ยว โอเคมันต้องโทรจริงๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปดูการแรกก่อน ผมจะเอาเซตนี้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยอันนี้3อันผมมีแล้วเหลือไอ้ลูกเหลือไอ้หินนะครับหินเรามีกี่อันเนี่ยหินเรามีอันเดียวเองไปยาวๆหาหินนะครับทุกคน หนึ่งละ โอเคไม่เอาอันนี้จะเอาหิน GM เนี่ยผมบอกเลยนะทุกคนลองสุ่มเลยมันจะให้เนี่ยอาหารสัตว์อ่ะมันคิดทุกคนคิดง่ายๆนะเขามองเราเป็นหมาแล้วเขามองเราเป็นหมาให้กินอ่ะเสียตังค์ให้มันอ่ะ ไป โอ้โหกูไม่ต้องการเสือกสิ่ง ขออีกอันนึง ขออีกอันนึงเอาได้อีกอันนึง อีกอันนึง โอ้โหผมหมดไป10,000 เพชรไอ้เชี่ยโคตรดูดเลยอ่ะ โอเคพอได้ละได้แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะแลกเซตอันนี้นะครับทุกคนซึ่งแม่งโคตรเกลือหมดไป10,000 เพชรอะ10,000 เพชรเนี่ยเติมเงินทั้งหมด 3,000 บาทประมาณ 2,500 นะครับประมาณนั้นอะคือแบบ แพงมากเซตเดียวอะ 2,500 นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบสปุกนิกปาไปยองกุ๊กกุ๊กมากเลยอะ แต่ว่ามันก็มาเอาความเท่นะครับทุกคนแล้วก็ถ้ายิ่งใส่หมัดไฟเนี่ยยิ่งแบบโคตรเฟี้ยวเลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะไปเอาหมัดไฟต่อนะครับทุกคนอย่าให้ผมต้องโทรนะผมโทรอีกคนนึงนะ GM เปรี้ยวนะอันไหนเท่วะชุดผมไม่เอานะครับปืนก็น่าเอาอยู่นะอันนี้ไม่เอาเซ็ตไม่เอากาก อันนี้น่าสนใจนะครับหมัดเนี้ย เฮ้ยหมัดแม่งเท่ด้วยต้องมีของมันต้องมีนะครับทุกคนไป ได้แล้วหนึ่ง โอเคได้ห้าได้ต้อง5อันนะครับ เฮ้ยได้เลยว่ะ ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โหเกลือ อาหารสัตว์ อาหาร อีมาแล้วขออีก2อันนะครับเจม โอเค อันนี้ถือว่าไม่ค่อยเกลือมากนะเนี่ย โอเคจบนะครับได้ละ โอเค โคตรเฟี้ยวตกเลยตกลงเลย แต่ผมว่าหมัดไฟมันดูเท่กว่านะเสียงนี้มันน่ารำคาญอะ ได้มีด้วยว่า โอ้โหถ้ากูหมุนอันนี้กูโง่มากเลยว่ะ โอเคต่อไปเอาเลยดีเอาปืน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 นะครับทุกคน XM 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 damage บวก2อัตรายิงบวก1ความเร็ว reload ไม่เป็นไรความเร็ว reload เราไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเวลาผมยิงหัวเนี่ยผมยิงแค่แม็กเดียว4ตัวเนี่ยผมก็ยิงแค่แม็กเดียวนะครับทุกคนถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองไปหาดูได้นะแบบคลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเลยนะครับไม่อยากให้ออกเหรอ ไอ้นี่ลิงแม่งบาบูด้วยดิ ไป <coughs> 2อันไม่เอานะครับไป ปัง หมุน ธรรมดาอยู่แล้วครั้งเดียวอ่ะเนาะ โอเค โอเค เฮ้ยโอ้โห3รอบได้ลิง1อันนี้1 4รอบอ่ะพอนะครับผมไม่เอาแล้วผมอยากได้แค่ปืนนะครับผมไม่เอาแล้วเอาแค่ปืนนะ ไอ้คิงกลับมาปุ๊บเนี่ยดวงมันก็มาเลยว่ะทุกคนมีอะไรอีกกอซ่าผมไม่ค่อยชอบเล่นนะครับทุกคนไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูปืนหน่อยแล้วกันนะครับร้านค้าอาวุธ มีปืนระดับตำนานอะไรบ้างเนี่ยมีปืนอะไรเท่ๆที่ผมไม่มีบ้างวะเนี่ยโอ้ยนี่ลูกซองนะครับทุกคนเอาไว้1-1นะครับลูกซองโอเคมีลูกซองตัวไหนอีกน่าจะมีลูกซองอันเดียวหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เล่นนานว่ะงงไปหมดละมาผมใช้ลูกซองแล้วกันนะครับผมเอาลูกซองแล้วกันนะครับลูกซองนี้เหมือนผมจะมีแล้วหรือเปล่าวะน่าจะยังไม่มีไป ซื้อ10กล่องเอางี้50กล่องถ้าไม่ได้เนี่ย ไปด่าเจมมานะครับอย่าด่ากูไป60กล่องดีกว่าไป เปิด โอเคได้ถาวรมา1อัน เกลือล้วนๆไอ้เหี้ย เย็ดแม่เกมสูบตังไปต่ออีก50กล่องเราต้องได้ ไอ้เหี้ยบาก โอ้ โอ้ อย่าว่า โอ้ สุดยอด อ้าว กูมีแล้วนี่ว่ะ โทษที พอดีเปิดเพลินไอ้เหี้ยมีไอ้สัตว์เอ้ยเสียเพชรฟรีเลยสาขายขี้หน้าเขาเลย มีอะไรอีกวะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน มันมีอะไรอีกอะ คาตานะเหรอใส่เลยละกันอันนี้เซตอะไรเนี่ย อันนี้เป็น ของมันต้องมีไหมทุกคนอันเนี้ยอย่าเลยนะเก็บเพชรไว้กิจกรรมหน้าดีกว่านะครับทุกคนมีอะไรอีกปะอันนี้เกมอะไรเนี่ยหาหลอกแดกตังเด็กอีกแล้วกูดูทรงแล้วนี่ไม่เอาดีกว่าพวกเนี้ยแม่งแบบผมบอกเลย ขอเข้าไปดูหน่อยมีอะไรที่ลดราคาอันนี้คือผมหมุนไปแล้วนะครับผมได้ลด 72% นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะเปลี่ยนชื่อไหมทุกคนซื้อไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน สัตว์เลี้ยงอะไรแบบใหม่ๆมั่งเนี่ยโอ้โหไม่ได้เข้านานมีอะไรมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยวะ เดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้เล่นๆนะครับทุกคนซึ่งผมว่ากล่องนี้น่าจะมีของดีเยอะอยู่นะครับไปสัก50กล่องทีเดียวพอได้ป่าวะ ไม่ได้เลยไอ้เย็ดแม่งเอ้ย มันเปิดไปแล้วคือทุกคนพอเข้าใจปะพอเราก้าวขาเข้าไปแล้วอ่ะคือมันเอ้ยจะเชิญทำไมว่ากากากเล่นกากากยังจะเชิญกูอีกเนาะ ไป โอ้โห แม่ โคตรเกลืออีกรอบนะครับทุกคนผมไม่ โอเคได้ละสักทีเถอะนะ โอเคพอ ผมอยากได้ Desert ว่ะทุกคนมันมีปืนอะไรที่เป็นแบบ Desert บ้างปะ เมื่อกี้ผมเห็นคุ้นๆอยู่ Desert ใช่ไหมเนี่ย Desert แม่นยำอุ้ยอันนี้น่าจะลากหัวแบบสุดๆอยู่แต่ว่ามันกล่องกากอ่ะเดี๋ยวเปิดเล่นๆไปกันละกันนะ สุดยอด เกม โอเคได้ละเอ้ยไม่ได้ โอ้โห มึงจะเอากูตายขนาดนั้นเลยเหรอ GM โอ้โห โอเคได้ แต่ไม่รู้ว่ากี่วันนะครับทุกคนมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้สวยว่ะ มีอะไรอีกบ้างทุกคนไม่น่ามีแล้วนะครับ อยากได้ท่าเต้นว่ะท่าเต้นเดี๋ยวค่อยไปหาไอ้นี่เอาแล้วกัน ไอ้นี่มันล่อตาล่อใจสักจริงๆเลยว่ะทุกคน โอ้นี่ซื้อล่วงหน้านะไม่เอาอะโอ้โหเท่ากับวันนี้ผมใช้ไปทั้งหมด 40,000 เพชรโคตรเยอะเยอะมากๆนะครับทุกคน 40,000 เพชรเนี่ยเป็นเงินประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับทุกคนก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็มาสุ่มให้ดูเท่านี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล่นให้ทุกๆคนดูนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ